กำหนดให้ Sn เป็นผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขาคณิต อนุกรมเลขาคณิตมีอยู่2สูตรเนาะเลือกเอาเลยว่าหนูจะใช้สูตรไหนนะคะ ซึ่งมีอัตราส่วนร่วมเท่ากับ2ให้ r มาเลยนะใจดีมากเลยข้อนี้ นะ เอาสูตรก่อนอันดับแรกเขียนสูตรให้ได้จะใช้สูตรไหน ใช้ Sn เท่ากับตัวอะไรนะคะโดยให้ r มาแล้วว่าข้อนี้ r ให้มาแล้วนะคะ r มีค่าเท่ากับ2ให้อะไรมาอีกเขาบอกว่าให้10พจน์แรก ลบกับ ผลบวก10พจน์แรกลบกับผลบวก8พจน์แรกเท่ากับ32พจน์ที่9ของลำดับอนุกรมนี้มีค่าเท่าไหร่ ถามหา A 9เท่ากับเท่าไหร่ ตัวที่9บวก10เท่ากับ32เอ้าก็ย้ายไปสิ ก็จะเหลือ A 9เท่ากับ32ลบกับ A 10แล้วไงอะ A 10คือตัวไหน R คือตัวไหน และ A 1คือตัวไหน ไอเดียอยู่ตรงนี้ลูก หรือเปล่า อ่ะนักเรียนดู อันนี้คือเฉลย นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ครูแชร์ไอเดียไปเมื่อกี้ จุดสตาร์ทของเรื่องคือตรงนี้เมื่อกี้ลูก ที่ครูแชร์ไอเดียไปเราถึงตรงนี้ละ ข้อนี้เขาบอกว่ามันเป็นลำดับเลขเลขาคณิต เห็นไหม เขาใช้สูตรลำดับเขาไม่ได้ใช้สูตรอะไรลูก เขาไม่ได้ใช้สูตรอะไรเลย ทันไหม ไม่นั้นครูขาก็เมื่อกี้ทำไมครูอ่ะ ให้พาสูตรใช้สูตรอนุกรมเลขา เอาก็จบมาอนุกรมเลขาก็ต้องนึกถึงสูตรอนุกรมเลขาก่อนปะ แต่ความจริงไม่ใช่ เมื่อถึงไอเดียตรงนี้ปุ๊บเราอยากรู้ตัวที่เท่าไหร่ล่ะ ตัวที่10อยากรู้ตัวที่10ว่าตัวที่10มีค่าเท่าไหร่ ย้อนกลับไปเมื่อกี้ สูตรที่เราใช้คือสูตรตัวนี้ สูตรลำดับ เลขาคณิต มีอยู่สูตรเดียวอย่าบอกว่ามีสองสูตรมันมีสูตรเดียวนะสูตรที่เราใช้อยากรู้ ก็หา ทันไหม A9 ก็เกิดจาก A1 คูณ2กำลัง8ทำไม2กำลัง8มาจากไหนอะครูก็ R มันเป็น2จ้า แล้วอยากรู้ตัวที่9ก็เป็น9ลบ1ก็มีค่าเท่ากับ8อยากรู้ตัวที่10จ้ะ ก็เป็น A1 คูณกับ2ยกกำลัง9ทันนะ ตามมาตามมาตามมา แล้วเราบอกว่า A9 บวกกับ A10 มันเท่ากับ32แต่ตอนเนี้ย ถ้าในทางเนี้ย มันก็คือเอา A1 ยกกำลัง A1 คูณ2ยกกำลัง8บวกกับ A1 คูณกับ2กำลัง9ตามมา เลื่อนนะ แล้วไงต่อครูก็ดึงตัวร่วมออกมาสิคะ A1 A1 มีเหมือนกันดึงออกมา1ตัว2กำลัง9 2กำลัง8บวกกับ2กำลัง9อะไรคือตัวร่วมก็คือ2กำลัง8แล้วดึงมาดึงมา ทันไหม ครูขาถ้าหนูไม่ดึง2กำลัง8ออกมาได้ไหมได้หนูหาค่าเลยลูก2กำลัง8มีค่าเท่าไหร่ เยอะนะ2กำลัง9มีค่าเท่าไหร่เยอะนะเพราะนั้นเราเรียนเรื่องเลขยกกำลังมาแล้ว เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ดึงตัวร่วมออกมามันก็จะเหลือกลายเป็นเท่านี้ อ้าวแล้วครูแล้ว32อยู่ดีโผล่มาได้ยังไงอะโอ้บ้าเจ้าเขาบอกมาแล้วไงว่าตัวเนี้ย มันบวกกันแล้วได้32โอเค ตามมานะ
ขวาหนึ่งบวกสองมาจากไหนอะ
A กำลัง1คูณกับครูให้2กำลัง8มีค่าเท่ากับ A ใหญ่ ทันไหม ตรงไหนมี A 8ก็คือ A 8คือตรงนี้ A คือ2กำลัง8ตรงไหนมี2กำลัง8ให้แทนเป็น A ให้แทนเป็น A ส่วน2กำลัง9มันคือ2กำลัง1คูณอยู่กับ2กำลัง8ทันไหมลูก มันก็คือ2กำลัง1คูณกับ2กำลัง8แต่ตอนเนี้ย2กำลัง8ทำตาเบลอๆให้มันเป็น A ดึงตัวร่วมต่อค่ะ A เหมือนกัน A เหมือนกันดึงออกกลายเป็น A 1คูณ A ใหญ่ แต่ในวงเล็บตรงนี้1ตัวเนี้ยมันคูณอยู่กับ 1A ทันปะเพราะฉะนั้นดึง A ใหญ่ออกในวงเล็บก็จะเหลือ1บวกกับ2งงไหม แทนกลับกลายเป็น A กำลัง1คูณ2กำลัง8 1บวก2ทันปะ
ทันค่ะ
ทันนะ ถ้าหนูมองไม่ออกหนูก็ต้อง เนี่ยเขาเรียกว่า ให้ค่าสมมุติขึ้นมา แล้วหนูก็ดึงตัวแปรร่วมออกมา เข้าใจนะ ไปต่อนะ
ค่ะ
ต่อนะคะ พอมาตรงนี้ปุ๊บ3ตรงนี้ก็เกิดจากอะไรลูก1บวก2คือที่เขาดึงตัวร่วมที่มันอยู่ในรูปของเลขยกกำลังคือไม่อยากให้เธอไปคูณกระจายว่า2กำลัง8เนี่ยเท่ากับ2คูณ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 2มันมีค่าเท่าไหร่ไม่รู้อะรู้แต่2กำลังเอางี้ครูจำแค่ว่า2กำลัง5กับ2กำลัง3 2กำลัง5คือ32 2กำลัง8คือ2กำลัง3คือ8โอเคป่ะคูณกันออกมาได้อะไรเนี่ย16ทด1 256หนูจะทำอย่างนี้ก็ได้นะกลายเป็น256ส่วน2กำลัง9ก็คือเท่าไหร่อ่ะ12ทด1 11ทด1 512แล้วหนูก็บวกกันก่อนแล้วค่อยออกมาแต่หนูก็จะได้ตัวเลขเยอะ โอเคปะ แต่ถ้าไม่เข้าใจจริงๆจำเป็นต้องทำแบบนี้ไหมก็ต้องทำ แต่ถ้าสามารถหนูดึงตัวร่วมในรูปของเลขยกกำลังได้ทำเลยลูก ชีวิตหนูจะ ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับตัวเลขเยอะแยะ ถัดไปต่อนะ อ่ะพอมาถึงตัวนี้ลูก แก้สมการหาค่า a ออกมา เขาทำ32ก็คือ2กำลัง5อย่างที่บอก นะคะย้ายพวกนี้ลงมาคูณ ปึ๊บ ตัดนะตัดเหลือ a 1เท่ากับเศษ1ส่วน24ตอบเลยชโย อย่าลงประเด็น ประเด็นของเราคือ a 9เท่ากับเท่าไหร่จ้ะ
32ส่วน3
ถูกต้อง ได้ A1 มาอย่าเพิ่งตอบนะ มีช้อยค่ะ1/24นักเรียนขาอย่าหลงประเด็นทำโจทย์จนหลงว่าเขาถามอะไรเขาถาม A9 ซึ่ง A9 เนี่ยถ้าเราทำโจทย์ A1 ของเราก็คือเศษ1/24ที่เราหาอยู่แล้ว คูณกับ R R ของเราก็คือ R ของเราคือย้อนกลับไปดูข้างบน R ของเราคือ R ของเราคือ2
สอง
2ก็2กำลัง8ทันไหม8มาจากไหนอะครูอ้าวก็ n ลบ1ไงจ้า n ของเราคือ9ลบ1ก็มีค่าเป็น8โอเคนะ อ่ะ <coughs> ก็กลายเป็น2กำลัง8ส่วนด้วย24ตัดยังไงดี2กำลัง8ก็ครูตัดอันนี้เอาตัดเป็น2กำลัง2คูณกับ2กำลัง6 24ตัดแบบเลขยกกำลังเนาะไหนๆเราก็มาสุดทางเรื่องเลขยกกำลังละ2กำลัง3เลยดีกว่า ทันไหม ครูแบ่งเป็น2กำลัง3คูณกับ2กำลัง5ส่วนด้วย24ทำไมครูมองเป็น2กำลัง8เอ้ย2กำลัง3เพราะครูกำลังจะมองว่าครูทำเป็น8คูณกับ2กำลัง5ส่วนด้วย24ซึ่ง8 1 8 8 3 24 2กำลัง5มีค่าเท่ากับ32ส่วน3ตอบข้อไหน ตอบข้อ4เนาะ ข้อนี้ระดับความยากอยู่ที่ ประมาณ7มียากกว่านี้ ระดับเธอความยากของเธอคือข้อนี้คือให้เท่าไหร่ให้กี่ดาว
ค่ะยากอยู่
<laughs> มียากกว่านี้มียากกว่านี้นะคะไม่นั้นเดี๋ยวมี ใครจะ จด ใครจดไม่ทันแคปหน้าจอไว้เลยลูกแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวครูจะเอาหน้าจอพวกนี้ไปไว้ในไลน์ในเฟซกลุ่ม ซึ่งมีเฉลยต่อตรงนี้นิดนึงก็คือข้อเมื่อกี้แหละที่ครูเฉลยให้นั่นแหละ นะคะ